ได้อีกแล้วครับ
ตรงนั้นอะ
เจอลูกกระตาของน้องแล้วค่ะ แล้วก็จะปล่อยน้องให้ไป
ตรงนั้น
เมื่อกี้น้องให้สไลเดอร์
นี่ นี่ตรงนี้นี่ เห็นหัวมันแล้วนี่
โอ้ มันไม่ใช่สไลเดอร์
ไม่แต่หนูจะพยายาม
ส่วนทางนี้ก็กำลังทำสไลเดอร์ อันนี้เมื่อก่อนเขาเรียกว่าเอาไว้ อ่า
กลัวจังวะ
ทำที่จับกบ
อะ
เออเมื่อกบหาอย่างนี้แหละ
ไม่อยากกลับแล้วอะ
ฮะ
น้องก็กลัว
นู่นๆเยอะเยอะ อ่าจะได้อีกไหมครับ ไหนดูซิจะได้อีกไหม
เฮ้ย
เบาๆอย่าเบาๆ
โน่นตรงข้างหน้าเธออะ
ดูซิว่าจะใช้ความพยายามได้ไหมครับ เป็นหวัดด้วยแต่ก็สู้ชีวิต
สู้ชีวิตอะไรล่ะเขาอยากเล่น
เนี่ยดู
ว่ายปลา
ดูสิครับว่าจะใช้ความพยายามได้ไหมครับ
เห็นไหมพ่อ
อ่าปลาหมอมาแล้วพี่เจ้าได้ปลาหมอแล้วโชว์หน่อย
เล่นโคลนแต่ได้ปลาเอาไง
เก่งมากโอ้โหเยี่ยมมากได้แล้วครับอือ
ตรงนั้นน่ะ ข้างหน้าหนูอะเอา